ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมากับน้องเอรี่แล้วก็พี่หมวกแล้วก็ผมใน Little Witch in the Wood EP ที่ สักอย่างอะไรเราไปหา ย่านิดกันดีกว่าในหมู่บ้านนะครับ เรา นี่ไงเจอพอดีเลย ย่าผมทำได้แล้วนะ แต่แป๊บนึงนะ ว่ามัน บ้านหลังเนี้ยหายไปแล้วอุ้ยหายหมดแล้วนี่นาใช่ปะอุ้ยสวยดีอย่างเงี้ย งั้นเรื่องเถาวัลย์เราก็เสร็จสิ้นแล้วครับยานิดหนูจัดการกับเจ้าเถาวัลย์เรียบร้อยหมดแล้ว ฉันเห็นแล้วล่ะ เธอทำได้ดีจริงๆ งั้นตอนนี้เราไปถามหาคนอื่นเพื่อให้หมู่บ้านกลับเป็นเหมือนเดิมกันดีกว่า ได้เลยเอลี่ ฉันคิดว่าฉันสามารถทำแบบนั้นกับเธอด้วยได้นะ งั้นตอนนี้คุณย่าจะไปติดต่อหาคีล่าใช่ไหม ใช่ ฉันจะไปเขียนจดหมายอะนะ ตอนนี้บุรุษไปรษณีย์ไม่มาที่นี่อีกแล้ว แต่สามารถเอาไปให้คนขายของแทนได้ก็คือเจ๊เขียวใช่ปะเอาล่ะหนูจะเอาจดหมายไปให้เธอเอง เธอจะทำเหรอขอบคุณมากนะ แล้วก็คนขายของนะก็มีความสุขที่จะได้อยู่หมู่บ้านนี้เหมือนกัน ฉะนั้นก็เอาไปให้เธอเถอะนะ งั้นฉันขอถามได้ไหมว่าเธออยากจะเขียนอะไรอ่ะเอลลี่ อยากจะเจอเธอเร็วๆนี้ กับกำลังรอเธออยู่ แล้วก็ ยินดีต้อนรับเสมอ อยากจะเจอเธอเร็วๆนี้นี่แหละไป หนูเขียนว่าอยากจะเจอเธอเร็วๆนี้นะคะ คีล่าต้องมีความสุขมากแน่ๆเลย ได้มาแล้วจดหมายนะครับ แอบอ่านได้ปะแอบอ่านแอบอ่านฮะ แอบอ่าน <laughs> อ่านไม่ได้หรอก เอาไปให้เจ๊เขียวกันดีกว่า เจ๊เขียวครับ เอาจดหมายไปส่งให้หน่อยนะวันนี้หนูมีอะไรมาขอด้วยแหละอะไรล่ะ บอกฉันมาสิช่วยส่งจดหมายไปให้คีล่าหน่อยได้ไหม แน่นอนฉันไม่ทำมันฟรีๆอยู่แล้วนะ ฉันจะคิดค่าใช้จ่ายจากการที่เธอกำจัดเจ้าเถาวัลย์หนามพวกนี้ออกไปแล้วกัน โอ้โห ใจดีจังเลย ขอบคุณมากค่ะ ฉันคิดว่าฉันจะได้เห็นคีล่าอีกครั้งหลังจากที่ไม่เห็นมานานแล้วเหมือนกัน และตอนนี้คีล่าอยู่ไหนแล้วล่ะครั้งล่าสุดมาฉันได้ยินว่าเธอช่วยเหลืออยู่ที่โรงตีเหล็กเก่าๆ เธอน่าจะอยู่ที่นั่นแหละหนูหวังว่าเขาจะกลับมาเร็วๆนี้นะ ฉันก็ด้วย ฉันจะเอาจดหมายส่งไปให้เธอได้เร็วที่สุด อย่างเร็วที่สุดเธอก็น่าจะมาถึงในวันพรุ่งนี้ quest ต่อไปเราต้อง รอคีล่ามา งั้นเราทำ Delivery แล้วกันวันนี้ Delivery วันนี้มี Healing Candy 3 อันง่ายสุดๆ โอเค แล้วต่อไปเราก็ไปถามไดอาน่ด้วยว่า มีอะไรให้เราส่งงานหรือเปล่า เราก็จะได้ทำงานรวดเดียวเราเอาอันนี้ก่อน ไดอาน่จังมีงานให้ทำเอาเปล่า มี Healing Candy อีกแล้ว ต้องการเบิร์เหมือนกัน Healing Candy วันนี้ 6 อันแล้วนะเนี่ย โอเค 6 อัน ไหนเรามาดูซิ Healing Candy ทำยังไง Healing Candy ทำด้วยการใช้ Witch Flower กับ Maple Herb ผมอ่านมันเป็น Maple Herb มาดูตลอดเลย Witch Flower โอเค เราไม่ได้มี Witch Flower เราต้องการ 6 อัน เพราะฉะนั้นเราต้องการอย่างละ 12 เราไปเติมน้ำมันรถแป๊บหนึ่งนะ เราก็ไปหากันเลย นี่ไง นี่ก็มาเลย 1 ก้อนไง มาเราเก็บมาครบแล้ว โอ้โหกว่าจะครบก็เย็น เราก็บดขยี้ไง 1โอ้โห นานแค่ไหนเนี่ย ไหนดูสูตรสิ คน ไฟระดับ 4 คนไปทางขวา โอเค โอเค เสร็จหมดแล้วไปทีนี้ก็ไปส่งออเดอร์ ต้องการวัตถุดิบเดียวกันมันก็ดีเหมือนกันแต่หาเยอะไปหน่อยมา เอาไปเลยเรียบร้อยแล้วจ้า เฮ้ยเราลองไปดูค่าอัปเกรดไหมผมว่าผมจะอัปเกรดไอ้นี่มา <laughs> อัปเกรด หม้ออัปเกรด work เนี่ยไอ้เครื่องสกัดเนี่ยใช้เท่าไหร่อ่ะ70 lunar oil 70 lunar coin 12กิ่งไม้แล้วก็6หิน เดี๋ยวค่อยอัปเกรดโอเคเราน่าจะมีตังค์พอแล้วเราต่อไปเราก็ไปส่งออเดอร์ก่อนตอนนี้เรามี50ไม่พอนี่หว่า <laughs> ไม่พอยังไม่พอ โอเคงั้นเราไป รูเบิร์มมาเล่นอะไรตรงนี้ เราเอาของไปส่งก่อน มาเจ๊ถึงแล้ว Delivery เรียบร้อย เราเพิ่มกระเป๋าอะไรปะ180 บาทเพิ่มดิ เพิ่มมาแล้วไหนเราดูของมีอะไรให้ซื้ออีกกิ่งไม้นี่ไงซื้อได้ แล้วพวกหนังสือนี่คืออะไรเนี่ยโอเคเราเก็บไว้ก่อนแล้วกันเราอาจจะต้องใช้ในอนาคตนะครับผม ตอนนี้ quest หลักก็คือเราต้องรอคีล่านะครับผม แล้วก็มี quest ให้อัปเกรดอุปกรณ์ที่แดนนี่ แต่เรา โอ้ยโอ้โหอัปเกรดมาอีกแถวนึงเลยโคตรเยอะนึกว่ามันอัปเกรดมาทีละช่องนะตอนแรกอะ โอเคเรายังไม่มีตังค์พอที่จะอัปเกรดเลยครับโคตรแพงเลย งั้นเราไปหาเก็บกิ่งไม้กับหินรอแล้วกัน12กิ่งไม้กับอีก8หินหรือ6หินวะลืมแล้วสักอย่างหนึ่งอะ โอเคเราได้กิ่งไม้มามากพอแล้วแต่เรายังไม่มีตังค์เราเก็บของไว้ก่อนของที่เราไม่ใช้นะ วัตถุดิบที่เก็บเอามาไว้โอเค แล้วเราก็ไปนอนกันดีกว่านะครับผม เฮ้ยหรือ เรางั้นเรามาทำยานี้ระหว่างที่เราไม่นอนดีกว่าเนี่ยยาส่องแสงเนี่ยเราจะได้เข้าถ้ำได้นะ ใช้สมายบับเบิล2อันแล้วก็แมงมุม2อันแล้วก็บัตรบักซึ่งเราไม่มีบัตรบัก ไม่เป็นไร งั้นเราทำแมงมุมอบ กับบับเบิล โอเค แล้วก็เอาแมงมุมไปอบก่อน อบกรอบ เนี่ยอบเลยแล้วก็ สกัดไม่ใช่สกัด บับเบิล โอเค แล้วเราก็รอเราเติมน้ำมันรอแล้วกันได้แล้ว โอเคแล้วพลังงานเราจะหมดเราต้องรีบไปนอนแล้วเดี๋ยวเราจะตายซะ นอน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  เอลลี่ถึงเวลาตื่นแล้วใช่บางทีฉันคงจะเป็นแม่มด ฝันอยู่อีกแล้วปะเนี่ยละเมอเหรอเนี่ยนี่มันเช้าแล้วนะหยุดหลับได้แล้วตื่นได้แล้วฉันน่ะคือแม่มดเช้าแล้วโว้ย ฝันอะไรอีกแล้วเนี่ยฮะเออใช่นายพูดถูกฝันอะไรของฉันอีกแล้วเนี่ย เอาฝันอะไรกันละเอลี่ save อยากอัปเกรดก่อนอะเราเข้าไปหาคีล่าเรามาอันนี้ก่อนดีกว่า Curse Lifting Candy ก่อน แล้วเราก็จะอัปเกรดบ้านนะครับผม เราค่อยทำค่อยเข้าไปหมู่บ้านนะ ใช้ขนกับ Maple Herb ต้องการ 3 อัน เพราะฉะนั้น Maple Herb 6 อัน ขนเรามีแล้วแต่เดี๋ยวเก็บเพิ่มเอาด้วย เราไปส่งออเดอร์อัปเกรดบ้านแป๊บนึงเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปในเมืองนะครับเราต้องจับ Bud Bug ไปด้วยถูกต้อง Bud Bug 2ตัวนะครับ เราจะได้เอามาทำยาเรืองแสงเราก็จะได้เข้าถ้ำได้ เก็บของครบแล้วเตรียมตัวกลับบ้านเก็บหินมาแล้วอุ้ย ทำไมอยู่มันก็ drop ไปวะไม่รู้เหมือนกันแต่ขอบคุณครับ ไปกลับบ้านกลับบ้านโอเค stage 3ไม่ต้องคนโอเค stage 3ไม่ต้องคนเรียบร้อย1ก้อน ครบแล้วแต่เราเคลียร์ของแป๊บนึงนะ เราเอาของที่ไม่ใช้เก็บไปก่อนอย่างเช่นอันเนี้ยไม่ใช้เก็บไปก่อน แล้วเราเอามะม่วงมาด้วยเผื่อกิน <laughs> เอามาให้หมดเลย move all แล้วกด move all ก็จบแล้วปะ โอเคมาทีนี้เราก็จะได้ อัปเกรดบ้านแล้วไม่ใช่อัปเกรดบ้านอัปเกรดเครื่องสกัดอัดไอ้น้ำมาเลยครับได้กี่บาทอ่ะ54เรียบร้อยทีนี้เราก็อัปเกรดได้แล้ว นี่เครื่องสกัด นี่ไงพอดี มาแล้ว อ๋อมันสามารถบีบทีนึงได้หลายบีบเหรออ๋อบีบทีละ2บีบโอเค เข้าใจแล้วทำได้ทีนึงหลายอันครับแค่นั้นโอเคก็ถือว่าดีแล้วแค่นั้นก็ดีแล้วไปเราเข้าไปหมู่บ้านกันดีกว่าคีล่าน่าจะมาถึงแล้วนะครับผมเรามาแล้วไหนขอดูโฉมหน้าโฉมตาอุ้ย เป็นไก่เหรอ คีร่าเช นี่ไง talk to her when her come สวัสดีค่ะคุณชื่อคีร่าหรือเปล่าคะ โหเป็นแม่สาวนกอินทรีสวัสดีฉันเดาว่าเธอนี่เป็นแม่มดที่ช่วยย่านิดไว้ใช่ไหม โอ้ยแม่สาวนกน้อย ไม่น่านกน้อยแล้วนะใหญ่เบิ้มเลย ไม่ถึงตัวแหละอ๋อหนูชื่อเอลลี่ค่ะเป็นแม่มดฝึกหัดนะ คุณสามารถพูดคุยแบบสบายๆกับหนูได้เลยนะจริงเหรองั้นฉันจะพูดแบบสบายๆเลยนะคุณมาถึงที่นี่เร็วมากเลยนะก็เพราะว่ามีแม่มดที่อยากให้ฉันกลับมาถึงเร็วๆอยู่ไงจ๊ะ คนนั้นคือเราเองเลยค่ะ หนูคิดถึงคุณจริงๆเดี๋ยว คิดถึงจริงๆนี่หมายความว่ายังไงอ่ะ ย่านิดบอกว่ามีแม่มดฝึกหัดบอกว่าฉันน่ะอยากจะกลับมาที่หมู่บ้านนี้และหนูพูดถูกไหมคะแน่นอนเธอพูดถูกฉันอยากจะกลับมาที่นี่ตลอดเวลาอยู่แล้วฉันทำงานที่นี่ได้แบบมีความสบายอย่างมากมากกว่าที่อื่นที่ไหนเลย ขอบคุณที่ทำให้ฉันกลับมาที่นี่นะ แม่มดน้อยฝึกหัดหนูก็ขอบคุณที่คุณกลับมาเหมือนกันนะโอ้ my god นี่ก็เป็นช่างไม้บินได้นี่นะว่ะนี่ไงพี่หมวกมากระแสกระแสหนูสุดท้ายก็คือความจริงฮะเขาบินได้แต่เขาไม่ได้มีสี่แขนนะขอโทษที่ทำให้ผิดหวังนะแต่ฉันบินไม่ได้เอาจบละ มีปีกแต่เจ๊บินไม่ได้ได้ไงเนี่ยไม่เป็นไรครับผมนี่คือเพื่อนของหนูเองนะเขาเป็นหมวกพูดได้ชื่อว่าเวอร์จิลอะหรือเรียกว่าหมวกหนังกากาก็ได้ค่ะอันนี้ผมเติมเองนะเอลี่ไม่ได้พูดหรอกยินดีที่ได้พบนะเวอร์จิล คุณไม่จำเป็นต้องขอบคุณฉันหรอกนะคุณช่างไม้ที่ไม่สามารถบินได้ และคือไม่เรียกชื่อเขาเรียกเป็นชื่ออย่างนี้เลยนะไอหมวกแล้วคุณจะซ่อมบ้านได้ไหมคะฉันจะสร้างหลังใหม่น่าจะดีกว่าซ่อมนะ <laughs> สภาพเนี้ยไม่น่าเหลืออะไรให้ซ่อมแล้วล่ะเจ๊ใช่ถูกต้องเลย สร้างใหม่น่าจะดีกว่าเยอะ มันน่าจะใช้เวลาพอสมควรเลย แล้วคุณไม่ต้องใช้พิมพ์เขียวบ้านเหรอคะปกติแล้วพวกนั้นก็ค่อนข้างจะสำคัญเลยนะแต่นี่คือบ้านที่ฉันเคยอยู่มาเพราะฉะนั้นฉันก็เตรียมตัวมาเรียบร้อยแล้ว แล้วคุณจะสร้างบ้านให้คนอื่นด้วยหรือเปล่าใช่ฉันจะสร้างบ้านให้คนอื่นด้วยแล้วก็พิมพ์เขียวของบ้านแล้วก็พวกส่วนประกอบอะไรอย่างนี้หรอมันก็สำคัญด้วยเหมือนกัน พิมพ์เขียวสามารถซื้อได้จากเจ๊เขียว แล้วพวกส่วนพวกวัสดุเนี่ยสามารถหาได้จากป่าวัสดุดีๆก็หาได้จากในป่าแถวๆนี้แหละมีเยอะแยะ แล้วนานแค่ไหนคะที่จะใช้เวลาในการสร้างบ้านของคุณอ่ะอ๋อฉันจะสร้างบ้านของฉันพรุ่งนี้แล้วมันน่าจะใช้เวลาเป็นวันเลยแหละ และหนูมาดูนั่งดูได้ไหมอ่ะแน่นอนอยากจะดูก็มาได้เลยบางทีฉันอาจจะต้องให้เธอช่วยด้วยเหมือนกันให้หนูได้รู้เลยนะถ้าคุณอยากให้หนูช่วยอะไรอ่ะฉันจะทำแน่นอนจ้ะโอ้โหคุยกันถูกคอเหลือเกิน เรียบร้อยแล้วเราต้องทำ quest คืออะไรอ่ะรอเขาสร้างบ้านโอ้โห งั้นเรา เจ๊เขียวบอกเจ๊เขียวมีบลูปินใช่ไหม ไหนอะบลูปิน หรือยังไม่ถึงเวลาขายอย่างนี้เหรอ งั้นเรา ระหว่างที่เราไม่มีอะไรทำนะครับเราก็ Delivery ไหม Delivery ไปเก็บตังค์ไว้ก่อน Cotton Candy โอ้อันนี้ไม่เคยทำมาก่อนเลยนะแต่ทำไม่ยากครับ อย่าอมแก้ไอฮะสงสัยเจ็บคอ ทำไม่ยาก Cotton Candy นี่ไงง่ายๆเลย ไม่เห็นจะง่ายเลยง่ายตรงไหนเนี่ยโอ้โห เรามีแล้วฟองสบู่แต่เราต้องไปเก็บเพิ่มนะครับผม แล้วเราก็อยากได้ ขน ชื่ออะไรไม่รู้ลืมแล้วเราจะขนมันได้จากไหนอ่ะ นี่ไงเขาบอกว่าเราต้องเล่นซ่อนแอบกับมันใช่ไหมอาจจะต้องอะแจ๊ะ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  อาจจะต้องเข้าข้างหลัง มันกลัว หรือเราทำยาถอนหญ้ามาน่าจะง่ายกว่าถ้างั้น เรามีวัสดุพอโอเคเราไปทำยาถอนหญ้ามาดีกว่าง่ายกว่าเยอะ <laughs> ไม่เงยอันนี้มันยากอ่ะปายา สวย เราก็เก็บมา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะนี่รูปหัวทีนึง เรียบร้อยเสร็จ <laughs> โคตรเสียเวลาเลยทำอะไรวะเนี่ยไปครับ ทำยาไปส่ง นานด้วยนั่นลองไปอบผมอยากได้นี่ว่ะแป๊บนึงเดี๋ยวมาผมไป เก็บสิ่งที่เรียกว่าฟองสบู่ก่อน เราต้องใช้อีกอย่างน้อย1อันอะถ้าเราจะทำยาตัวสว่างอะเราต้องมีฟองสบู่ครับผม และฟองสบู่เราขาดไป1อันแล้วก็เกาไงโอ้โหคาวาอี้คุคิจะจัด <laughs> โคตรน่ารักเลยตัวบ้าเลยวะ คนไปทางขวาไฟระดับ2โอเค โอเค เรียบร้อยได้ละ ต่อไปเราก็สกัดอันนี้ ต้องมีบัตรบั๊กด้วยนี่หว่าใช่ต้องมีบัตรบั๊ก เราสกัดไปแล้วนี่ไงสวยเลย แล้วเราก็ต้มกันดีกว่ายาส่องแสงนะครับผม นี่ไงใช้ไฟระดับ2คนไปทางขวาโอเค ใส่เข้าไป ไฟระดับ2คนไปทางขวา เรียบร้อย ได้แล้วไปเราไปส่งออเดอร์ก่อนดีกว่าแล้วเราก็ค่อยไปในถ้ำกันนะครับผมเสร็จแล้วโอ้โห Delivery เนี่ยเอาไปเลย Coffee Candy ทำค่อนข้างยากนะแต่ได้ตังค์ที่แบบคุ้มค่าโอเคทีนี้เราก็ได้เวลาไปผจญภัยกันแล้วทุกคนเราจะเข้าไปในถ้ำกันนะครับผม โอเค แล้วเราก็ต้องกินใช่ปะ กิน ฟองแสงเอ้ยเปิด จะส่องแสงนานแค่ไหนอะ อุ้ยแล้วเปิดแบบสว่างตลอดแล้วตอนนี้ โอ้แค่นี้เองเหรอ เสียงโคตรดังทำไมเสียงมันดังแค่นี้อ๋อโอเค เอาเข้าไปดิ โอเคเป็นการทำ shortcut ครับแล้วก็ได้อันนี้มาช็อคขาวแล้วอันนี้อะไรอ่ะ ดูดาว นั่งดูดาวโอ้เวอร์จิลดูดินั่งดูดาวโอ้แค่นี้เหรอนึกว่าจะมีอะไรเยอะกว่านี้แม่งเลยไหนเจ สร้างบ้านเป็นยังไงอะหนูอยากจะดูเลยว่ามันสนุกหรือเปล่าวะครับ อุ้ยโคตรไวเลย มาแล้วมาเป็นโครงเลยครับตั้งเป็นโครงแล้วเป็นไงเป็นไปได้ด้วยดีหรือเปล่าคะใช่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลย มีอะไรให้หนูช่วยหรือเปล่า ก็ ช่วยอะไรฉันหน่อยได้ไหมหรือเปล่าได้ไหมหรือเปล่าคืออะไรเนี่ยพูดอะไรนะคือรูเบิมยืมพั่วมันเรียกว่าพั่วหรือเสียมพั่วมั้งน่าจะเป็นพั่วแหละโอเคมันถูกแล้วแปลว่าพั่วคือรูเบิมยืมพั่วฉันไปแต่ว่ายังไม่คืนมาเลยโอ้โหไอเด็กนี่และพอฉันคิดได้ว่าฉันอยากจะใช้พั่วน่ะแต่ว่ามันสายเกินไปแล้วช่วยไปถามหารูเบิมให้หน่อยได้ไหม ก็ได้อยู่แล้วทำไมเราถึงจะปฏิเสธล่ะรูเบิม เฮ้ยเอาของคนอื่นไปทำไมไม่คืนเดี๋ยวตีตูดเลยสวัสดีเอลลี่ฉันมีอะไรบางอย่างจะโชว์ให้เธอดูอะ อะไรอะผมสร้างปราสาทขนาดใหญ่เลยผมจะพาไปดู เธอได้เอาพลั่วของคีล่าไปหรือเปล่าใช่ผมยืมไปตักทรายนะครับจนทรายมันใหญ่มากเลยอะแต่ตอนนี้ผมต้องไปทำธุระให้คุณย่าน่ะตอนแล้วผมควรทำยังไงดีอ๋อแล้วเธอทิ้งมันไว้ที่ไหนล่ะเดี๋ยวฉันจะไปเอามาให้เองก็คือแค่ออกจากหมู่บ้านแล้วก็ตรงไปก็น่าจะเจอแล้วที่นั่นก็มีแบบแปลงแอปเปิลรอบๆเป็นที่ที่ผมชอบเล่นมากเลยอ่ะโอเค ก็คงหน้าบ้านที่เราเจอรูเบิมเล่นอยู่บ่อยๆนั่นแหละใช่ไหมคือรูเบิมบอกว่าทำปราสาทเอาไว้น่าจะไม่ใช่ตรงนี้น่าจะต้องเป็นที่ที่มีปราสาททรายเพราะฉะนั้นรูเบิมบอกให้ตรงไปใช่ไหมมันจะมีพุ่มแอปเปิลแล้วก็มีปราสาททรายอยู่ไหนเนี่ยฮะ นี่ไงเจอแล้ว ไม่เห็นจะเห็นปราสาททรายเลยฉันคิดว่ามันน่าจะพังไปแล้วล่ะรูเบิมต้องเสียใจมากแน่ๆเลยอ่ะได้มาแล้วโอเค เสร็จสิ้น แล้วเราก็ไป เอาไปเลยค่ะแล้วเมื่อกี้เหมือนเจ๊เขาจะมี shop ด้วยเหรออ๋อนี่คือเพิ่มช่องเก็บของใช่ไหมเรายังเพิ่มไม่ได้ดิโอเคไม่มีอะไรแล้ว แล้วเรารับออเดอร์ไหมไปรับออเดอร์แล้วกันไม่มีอะไรทำก็รับออเดอร์ครับโอ้ โคตรว่างเลยช่วงเนี้ยเป็น Healing Candy ง่ายได้เหลือเกิน ใช้ Witch Flower กับ Maple Herb ใช่ไหม ทำจนจำได้แล้วมั้งเนี่ยนี่ไง Witch Flower กับ Maple Herb ช่วงนี้คือแบบส่งแต่ของไม่ได้ทำอะไรเลยส่งแม่งแต่ของนี่แหละ Healing Candy อีกแล้วทำไมเขาต้องการอะไรเหมือนกันตลอดเลยวะ ของมันขาดตลาดจริงๆอะเด โอเคเราหาได้น่าจะไม่ยากแต่น่าจะทำเสร็จไม่ทันวันนี้หรอกน่าจะทำทันพรุ่งนี้อะเก็บวัตถุดิบครบสักทีโอ้โคตรเหนื่อย โอเคและเราก็มาต้มกันเลยไหนลองมาต้มแบบ โหดขึ้นได้ทีละ2โอเค ก็ยังดี Healing Candy ใช้สเตท4คนไปทางขวา แล้วรอแล้วหนึ่ง เรียบร้อยแล้วล่ะแล้วก็เอาของไปส่งอ่ะเอาไป เสร็จแล้วจ้า รูเบิมมารูเบิม มีอะไรหรอเอลลี่มาที่นี่ทำไมหรือเปล่ามาที่นี่ทำไมหรือเปล่าคืออะไรวะคุณย่าบอกว่าให้มาที่นี่เพื่อพาเธอไปอ่ะคือตอนนี้พวกเขาสร้างบ้านคีล่าเสร็จแล้วอ่ะและอยากจะให้ทุกคนไปรวมตัวกันเพื่อเฉลิมฉลองน่ะ เอาล่ะไปกันเลยดีกว่าโอ้โหฉลองอ๋อนี่ไงนี่คือบ้านเสร็จแล้วโอ้โห ดูแบบ เขาเดิมนี่คือไม่มีเลยยินดีต้อนรับเอลลี่ที่รักโอ้เสร็จแล้วจริงๆด้วย2วันเสร็จโอ้โหสร้างไวมากเลยนะเจสคีล่าใช่ขอบคุณเธอด้วยนะที่ทำให้มันเสร็จได้ไวขนาดนี้ผมก็ช่วยคีล่าสร้างบ้านของเธอด้วยเหมือนกันนะโอ้รูเบิมน้อยแน่นอนเธอช่วยฉันอยู่แล้วแน่นอนความสามารถในการสร้างปราสาททรายของเธอเนี่ยมันช่วยได้เยอะเลยมันรู้สึกเติมเต็มฉันอย่างมากเลยที่ได้เห็นคีล่ากลับมาที่บ้านและบ้านของเธอก็กลับมาสมบูรณ์อีกหนึ่งครั้งอีกครั้งหนึ่งมันเป็นวันที่มีความสุขมากเลยฉันก็อยากจะเฉลิมฉลองกับทุกคนคุณย่าก็มอบความสุขให้กับพวกเราเหมือนกัน1 2 3เรียบร้อยเฉลิมฉลอง โอ้นี่มันน่ารักมากๆเลยฉันจะพยายามให้ดีที่สุดเพื่อจะให้คนทุกคนในหมู่บ้านกลับมา เอาเราไปคุยกับคีล่าเรื่องอะไรอ่ะบ้านนี้ดูโคตรแบบสะบึ้งกึ่งกั้งมากเลยนะ ขอบคุณมากฉันรู้สึกเหมือนฉันได้กลับบ้านเลยบอกให้ฉันรู้นะถ้าเธอต้องการความช่วยเหลือนะฉันพร้อมที่จะช่วยฉันสามารถขยายช่องเก็บของได้ก็คือมาบอกฉันแล้วกันถ้าเธอต้องการก็คือช่องเก็บของที่บ้านละมั้งโอเค เหมือนเราเข้าไปคุยกับย่านนิดนะเพราะว่าเหมือนคนต่อไปที่เราอยากจะให้คืนมาก็คือคนที่อยู่บ้านหลังนี้ แล้วคนนั้นเป็นใครก็ไม่รู้เหมือนกันงั้นตอนนี้ฉันจะพาคนที่เคยอยู่บ้านนี้กลับมาโอเค คุยกับย่านิดก่อนแล้วกันย่านิดบ้านหลังนี้ที่อยู่บ้านข้างล่างของคีล่าเคยเป็นของใครหรอบ้านที่อยู่ข้างล่างคีล่าเนี่ยเคยเป็นบ้านของลอย ลอยหรอ ลอยกี่เมตรอะจากพื้นอะหรือลอยน้ำ มุกอะไรก็ไม่รู้เนาะเขาเป็นชายหนุ่มที่ใจดีตรงไปตรงมาแล้วก็เปิดร้านดอกไม้เหรอร้านดอกไม้เหรอน่าจะน่ารักมากแน่ๆเลยเขาเป็นคนที่มีความขยันแล้วก็ใจดีมากเขาดูแลดอกไม้ทุกต้นในหมู่บ้านเลยเมื่อที่ลอยออกจากหมู่บ้านไป ดอกไม้ในหมู่บ้านก็เริ่มเหี่ยวเฉาหมู่บ้านน่าจะกลับมาสดใสอีกครั้งหนึ่งถ้าลอยกลับมาอีกครั้งหนึ่งอ๋อแล้วก็ดูเหมือนสะพานน่ะจะพังอยู่ใช่ไหมมันคือสะพานข้ามไปไหนใช่ตอนนั้นเป็นหมู่บ้านแล้วก็มีผู้คนที่อาศัยอยู่ฝั่งนั้นอ๋อทวันหนามน่ะมันทำลายบ้านแล้วก็สะพานด้วยก่อนที่เราจะกลับมาเราต้องซ่อมสะพานก่อนก็คือฝั่งนู้นก็เป็นหมู่บ้านอย่างนั้นเหรอแล้วก็ถูกถวันพังเหมือนกันหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันเอลี่ฉันอยากให้เธอไปหาคีล่าและช่วยสร้างบ้านของรอยฉันไม่อยากให้เขาไปอยู่บ้านคนอื่นนะในระหว่างที่เขากลับมาถ้าบ้านเขายังไม่เสร็จเข้าใจแล้วค่ะเดี๋ยวจะไปคุยกับคีล่าให้นะคะ ได้เลยจากการให้เลยไม่ยากไม่เย็นแค่ไม่ต้องถอนหญ้าก็พอละ แล้วคีล่าอยู่ไหนอะเฮ้ยลุงอาเดนเดี๋ยวนี้มาขายตรงนี้แทนเหรอ เปิด9โมงถึง9โมงเช้าถุยเปิด9โมงเช้าถึง9โมงเย็น9โมงเย็นคือ3ทุ่มไง9โมงเช้าถึง9โมงเช้าสวัสดีลุง ลุงไม่ได้ยินนะลุงหูหนวกอีกคนหนึ่งแล้วเนี่ยลุงโอ้ยเธอทำฉันตกใจลุงหูหนวกไปแล้วอะไรที่ทำให้เธอย่องมาหาฉันและตะโกนชื่อฉันอย่างนี้เนี่ยหนูไม่ได้ย่องหนูเดินมาตรงๆวิ่งมาเลยด้วยซ้ำหนูเรียกลุงไปหลายครั้งแล้วนะลุงยุ่งอยู่กับเรื่องอะไรจนไม่ได้ยินเสียงหนูเลยเนี่ยฮะฉันแค่งีบนะโอ้งีบฉันนอนไม่ค่อยพอนะเมื่อไม่นานมานี้ ทำไมอ่ะ มี night light คืออะไรแสงกลางคืนเหมือนเป็นตะกงตะเกียงอะไรงั้นวะไม่รู้เหมือนกันฉันเก็บเอาไว้ข้างๆฉันตอนที่ฉันหลับแต่ว่ามันหายไปฉันเอามันออกไปด้วยกับฉันข้างนอกในคืนนึง และฉันก็ลืมมันไปเลยและฉันก็มุ่งหน้ากลับมาบ้านโอ้โหทำของหายอีกแล้วลุงแต่ฉันก็กลับไปที่นั่นเพื่อตามหามันตอนที่ฉันจำได้แต่มันก็ไม่อยู่อีกแล้ว มีใครเอาไปหรือเปล่าฉันก็ไม่รู้เหมือนกันฉันพยายามดูทั้งที่นี่แล้วก็ที่นั่นดูทุกที่เลยลองพยายามไปดูที่นั่นแล้วก็ที่นี่ให้ฉันด้วยนะที่ไหนอะหน้าตามันเป็นยังไงคะ มันมีสีเงินและมันก็ไม่มี วิกคืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันหรือเทียน แต่มันก็ยังเป็นตะเกียงอยู่ก็คือเป็นเหมือนตะเกียงเปล่าๆอย่างนี้เหรอลุงก็คือทำมันหายที่ แม่น้ำขนาดใหญ่เหรอ ข้างนอกหมู่บ้านและที่นั่นมันจะเต็มไปด้วยดอกไม้ในยามราตรีเอาล่ะเดี๋ยวหนูจะไปดูให้เอง ที่ไหนวะ เป็น Villager Story เหรอเนี่ยอันดับแรกเลยเราไป quest หลักก่อนไหมเราไปหาคีล่าและคีล่ามันอยู่ไหนแล้วเนี่ยเจ๊คีล่าหายไปไหนแล้วอ่ะคงไม่อยู่ที่นี่หรอกใช่ไหม ตรงนี้ไปได้ เฮ้ยตรงนี้ไปได้ด้วยเหรอตรงนี้คืออะไรอ่ะวิหารของ แมวพระเจ้า Cat God พระเจ้าแห่งแมว ตามจากป้ายที่เห็นแล้วตรงนี้มัน น่าจะมีถนนหรือเปล่า ป้ายเนี่ยมันพังแล้วแล้วก็ถนนยังถูกบล็อกเอาไปด้วยบางทีพระเจ้าอาจจะโกรธหรือเปล่าโอ้โหพี่เล่นมุกอะไรเนี่ยประเด็นเลยนะคือคีล่าน่ะคีล่าอยู่ที่ไหนนี่ไงเจอแล้วมาตัดไม้นี่เองขอคุยด้วยหน่อย คุณช่วยไปสร้างบ้านให้คนอื่นด้วยได้หรือเปล่า ฉันกำลังสงสัยอยู่เลยว่าเธอจะพูดเรื่องอะไร แน่นอนฉันจะช่วยอยู่แล้วฉันกำลังจะถามเธอแบบเดียวกับที่เธอถามฉันอยู่เลย มีอะไรให้หนูช่วยหรือเปล่าเมื่อที่คุณสร้างบ้านอ่ะสิ่งที่ต้องการก็คือ House Blueprint ก็คือแผ พิมพ์เขียวบ้านแล้วก็วัสดุอุปกรณ์ไปคุยกับลอร่าเรื่องพิมพ์เขียวนะเธอจะขายให้ แล้วส่วนแบคทีเรียก็หาได้ในป่าเราลองไปดูตะเกียงให้ลุงอาเดนกันดีกว่า มันอยู่ที่แม่น้ำก็ตรงนี้แหละแม่น้ำงั้นเราต้องค่อยๆเลาะไปดูนะครับหรือเราควรจะมาตอนกลางคืนอย่างนี้เหรอ นี่ไงไม่เจออะไรเลยแถวแม่น้ำเนี่ยก็ลุงอาเดนก็บอกแล้วว่าอาจจะไม่เจอที่นี่มันน่าจะต้องอยู่ที่อื่นแน่ๆเพราะเราไม่สามารถหาโคมไฟในที่เปิดโล่งแบบนี้ได้หรอกทำไมไม่ลองไปถามหาคนอื่นที่แบบเดินไปในป่าเหมือนกับเธอล่ะใครรู้เบิ้มเหรอโอเคนี่ไงตะเกียงหน้าตาเป็นอย่างนี้เหรอโอเค งั้นสรุปแล้วก็คือไม่มีอะไรเกิดขึ้นงั้นเราก็กลับคนในหมู่บ้านน่าจะเป็นรูเบิ้มที่เดินมาแถวนี้หรือเปล่า นี่ไงรูเบิ้มขอถามหน่อยขอถามเรื่องตะเกียงก่อนแล้วกันมันคืออะไรอ่ะมันดู หน้าตาเหมือนเป็นแบบตะเกียงเงินที่ไม่มีเทียนหรืออะไรสักอย่างข้างในอ่ะอ๋อนึกออกแล้วหรือเปล่าจะเห็นมันสักที่หนึ่งเหรอเป็นของลุงอาเดนใช่ปะผมเจอมันแถวแม่น้ำแล้วผมจะเอาไปคืนให้เขาอ่ะแต่ผมดันไปเจอกับใบชาใหม่อ่ะผมก็เลยลืมเรื่องนั้นไปเลยอ่ะแล้วมันอยู่ไหนล่ะไอ้ตะเกียงอ่ะฉันวาดไดอะแกรมคืออะไรวะไดอะแกรมไม่รู้เหมือนกัน อ๋อเป็นวาดเหรอ เป็น map งั้นเราไปลองไป ดูบูปินจาก JR เจ๊เขียวก่อนเลยดีกว่า นี่ไงมาแล้ว Flower Shop Blueprint และแพงซะด้วย แต่ตังพอไงเราค่อนข้างเจ้าสัวอยู่ช่วงนี้ <laughs> ซื้อเสร็จแล้วก็กลายเป็นยาจกแหละครับลองถามเรื่องรอยรู้เรื่องรอยไหมใช่เขาเป็นเจ้าของร้านดอกไม้ใช่ไหมใช่ใช่ฉันรู้ เขาเคยซื้อเมล็ดพันธุ์แล้วก็เอาไปปลูกน่ะเพราะว่าเขาได้รับออเดอร์ให้ทำช่อดอกไม้และเหนือสิ่งอื่นใดเขาเป็นคนที่น่ารักมากเพราะเขารักษาสัญญาของเขาได้อย่างดีดูเหมือนเป็นคนดีมากๆเลยนะรอยเนี่ยงั้นดูแบบลุงอาเดนโอ้โห ตรงไหนวะเนี่ย คือสิ่งที่เราเห็นคือข้างบนมีรั้วมีโคลนสองบ่อที่มีรั้วเราไปหา โคมไฟให้กับลุงอาเดนก่อนแล้วกันอ๋อรั้ว ไหนอะรั้วไม่เห็นจะมีตรงไหนมันมีรั้วเลยตรงไหนวะเนี่ยข้างบนมีรั้วแล้วก็มีโคลน เฮ้ย อะไรแต่นี้ที่นี่ที่ไหน What ที่ไหนเดินมาเจอบ้านใครเขาวะเนี่ย แล้วคือตรงไหนวะที่มันมีรั้วแล้วก็อย่าบอกนะว่า ข้างบนนู่นเลยเหรอนี่ไงมีรั้วอ๋อนี่ไงเจอละ เอาล่ะเจอแล้วโอเค โรงวันนี้ลุงได้นอนหลับสบายแล้วครับผมเอามาให้แล้วหนูเอามาให้แล้วหนูเจอมาแล้วลุงโอ้มันอยู่ที่ไหนเนี่ย ลุงเบิ้มเคยเจอมาแล้วแต่ว่าเขาลืมที่จะเอามันมาคืนให้ลุงเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆกับต้นชาองุ่นขมอ่ะแต่งั้นก็ตามก็ขอบคุณแล้วกันนะที่หามันมาให้ฉันอ่ะ แล้วก็ได้มาอีก3ชิ้น ยังไม่เคยกินสักก้อนเลยเจ๊คุยเรื่องลอยหน่อยเธอเอาของที่จะสร้างบ้านลอยมาให้แล้วเหรออ๋อแล้วตอนนี้คือสิ่งที่เราต้องการก็คือนี่ไง บูปินซึ่งมีไม้35หิน14โคน10 Oh my god ไม่น่ายาก <laughs> หรือเปล่า <laughs> เยอะเหมือนกันนะไม่เป็นไรเราซื้อก็ได้ถ้าเราหาไม่เจอครับผมเรารวยอยู่แล้ว <laughs> เหลืออยู่100 เดียวบอกว่ารวยได้ไงวะโอเคงั้นเพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้นะเราก็น่าจะพอกันแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมแล้วก็น้องไอรีก็พิมพ์หมวกด้วยเอาไว้เจอกันใหม่นะกับงานเก็บของนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับไปละ